สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ กับช่วงกินอย่างไรให้สุขภาพดี กินถูกวิธีไม่อ้วน ไม่อ้วนจริงหรือเปล่า น่าจะจริงนะคะ เพราะว่าป้าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองก็ลดลงไปพอสมควรนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเมนูอาหารเช้าวันนี้กันค่ะ มีอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เมนูแรกวันนี้นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะแซนด์วิชทูน่าบาเก็ตนะคะ หรือว่าขนมปังฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเอาผักแช่แข็งเนี่ยค่ะไปเวฟก่อนนะคะ ขนมปังนะคะป้าก็จะ อ่า ผ่าเขาซะหน่อยเนาะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวป้าจะเอาไปเข้าเวฟให้ตรงนี้เขากรอบๆนิดนึงค่ะ เอาไปปิ้งค่ะ ขอโทษ ช่วงที่รอขนมปังของเรานะคะ เรามาคลุกไส้กันค่ะ ก็นี่ค่ะ ใส่อันนี้ไปเลย ทูน่านะคะ อันนี้เป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ แล้วก็มายองเนสค่ะ วันนี้ใส่มายองเนสค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงง่ายๆแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขนมปังของเราค่ะ เมื่อเราคลุกเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็มาใส่ในนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้แซนด์วิชทูน่าบาเก็ตที่อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเมนูที่สองค่ะ ก็เป็นน้ำแตงโมปั่นค่ะ นี่ค่ะ แตงโมแช่เย็นๆนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาอาหารเช้าของป้านะคะ มีแซนด์วิชทูน่าบาเก็ตนะคะ น้ำแตงโมหนึ่งแก้ว แล้วก็กาแฟดำค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันค่ะ นี่ อืม อร่อยค่ะ อืม น้ำแตงโมค่ะ อืม ชิ้นใหญ่ทานยากนิดนึงเนาะ อืม อร่อย แต่ว่าปากเปื้อนไปหมด อืม นี่หก <laughs> ตกหนึ่งเม็ด มื้อนี้อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยตรงกาแฟค่ะ เพราะว่าขาดกาแฟดำไม่ได้เลย อืม อืม ปากเปื้อนไหมเนี่ย ป้าขอตัวทานก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกับอาหารมื้อกลางวันกันนะคะ ขอตัวทานก่อนค่ะ ถ้านั่งทานจนหมดเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมงพอดีนะคะ แล้วเราพบกันมื้อเที่ยงค่ะ อาหารกลางวันเมนูแรกของป้านะคะ เป็นน้ำตกแซลมอนย่างค่ะ อันนี้ป้าย่างไว้แล้วนะคะ อันนี้ชั่งแล้วก็ ห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาโซเดียมต่ำค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว บีบลงไปเลยค่ะ ก็ใส่น้ำตาลผสมหญ้าหวานไปนิดหน่อยนะคะ ใส่หอมแดงไปค่ะ พริกป่นตามชอบเลย แล้วก็ผักนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ แล้วก็ราดไปบนปลาเลยค่ะ ผักเคียงก็ตามชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมนูที่สองก็เป็นเสาวรสปั่นนะคะ นี่ค่ะ ผ่าแล้วก็ตักเนื้อเขาออกมาค่ะ หอมมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ ตามด้วย เสาวรสค่ะ ทีนี้ป้าก็จะใช้ความหวานด้วยน้ำผึ้งค่ะ ผสมน้ำผึ้งไป ทีนี้เราก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อกลางวันของป้าก็มีแค่นี้นะคะ น้ำตกแซลมอนค่ะ แล้วก็มี ฟิน ผัก ฟิลเล่ไอซ์เบิร์กนะคะ หนึ่งจานเลย เสาวรส แล้วก็บ่ายๆก็จะมีกล้วยหอมสักหนึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับอาหารเย็นค่ะ สำหรับเมนูอาหารเย็นของป้านะคะ เป็นสลัดผักไก่ฉีกค่ะ น้ำสลัดเป็นน้ำใสนะคะ ผักของป้านี่ค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศ แอปเปิล แตงกวา หอมใหญ่ แล้วก็เรดโอ๊กค่ะ เดี๋ยวป้าทำน้ำสลัดกันนะคะ ค่ะ เราก็โรยไก่ฉีกลงไปได้เลย ทีนี้เราก็มาทำน้ำสลัดแบบง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูแอปเปิลนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายผสมหญ้าหวานค่ะ ป้าใส่กระเทียมสับไปด้วยนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ พริกไทยดำค่ะ ก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ สำหรับพริกไทยดำ ทีนี้เราก็มา คลุกเคล้าให้ละลายนะคะ ชิมรสได้ตามชอบเลยจ้ะ นี่ค่ะ ชิมรสนะคะ ก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆ เค็มนิดๆ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ป้าบอกสูตรไว้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมทานนะคะ สำหรับอาหาร สลัดผัก สลัดไก่ฉีกน้ำใสค่ะ สำหรับมื้อเย็นป้าก็ทานแค่นี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกลางวันน่าจะอิ่มกล้วยไปเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันค่ะ อืม เต็มปากค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าขอทานให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ